สวัสดีครับ ผมโฟร์ท รัฐพงษ์วิไลโรจน์ครับ สังกัดทีม A.P. Honda Racing Thailand ครับ ขี่ในรุ่น Super Sport หกร้อย ใช้รถหมายเลข ห้าสิบเก้า ครับ สำหรับความรู้สึกก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับมาแข่งที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ เพราะว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับบ้านเกิดที่เมืองไทยด้วย แล้วก็มีแฟนๆชาวไทยคอยให้กำลังใจด้วย สำหรับการแข่งขันในวันนี้ก็คือก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทีมงาน A.P. Honda Racing Thailand ครับที่เตรียมรถให้พร้อมทำการแข่งขันแล้วก็ออกมาได้อย่างดีครับ แต่ว่าในช่วงรอบแรกผมพลาดหลุดโค้งสามออกไปทำให้กลับเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ประมาณ เจ็ด หรือ แปด แล้วก็เลยทำให้ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆได้ตำแหน่งที่สองครับสำหรับทีม A.P. Honda Racing Thailand ของผมก็คือที่ที่ผมมาอยู่ก็คือรู้สึกว่ามีความเป็นกันเองเป็นครอบครัวมากกว่าทำงานอย่างพี่กับน้อง แล้วก็ทุกคนเต็มที่กับการทำงานทุกครั้งครับแล้วก็พยายามทำรถออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ผมทำผลงานได้ออกมาที่ดีครับสำหรับแฟนๆชาวไทยนะครับที่ชื่นชอบความเร็วสามารถติดตามผมโฟร์ท รัฐพงษ์วิไลโรจน์สังกัดทีม A.P. Honda Racing Thailand แข่งขันในรุ่น Super Sport หกร้อย ใช้รถหมายเลข ห้าสิบเก้า ในรายการ เอฟ ไอ เอ็ม Asia Road Racing ได้ครับ หรือว่าอยากจะติดตามข่าวสาร Honda ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี Honda Racing Thailand ดอท คอม ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์เป็นนักแข่งในรายการ Asia Road Racing ในรุ่น Asia Production สองร้อยห้าสิบ ซี ซี สังกัดทีม A.P. Honda Thailand ครับ หมายเลขรถเบอร์ สี่สิบเอ็ด ครับ สำหรับความรู้สึกที่ได้มาแข่งในบ้านเกิดที่สนามบุรีรัมย์ครับ เป็นแดนอีสานครับ ก็ดีใจครับที่ได้มาโชว์ผลงานให้คนไทยได้รับชม แล้วก็เป็นการท้าทายตัวเองด้วยครับ ผลการแข่งขันวันนี้ก็ถือว่าสำเร็จโดยลุล่วงครับ ตามที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ ผมก็ได้แชมป์ในรุ่น เอ พี Production สองร้อยห้าสิบ ซี ซี ครับ ในทีมก็ถือว่าการทำงานแบบร่วมมือช่วยกันกับทีมช่างมีการวางแผนมาอย่างดี ก็ต้องขอบคุณทางทีม A.P. Honda ที่ช่วยๆกันจนมาถึงความสำเร็จของวันนี้ครับ ผมก็ขอฝากแฟนๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมและทีม A.P. Honda ต่อไปในสนามหน้าครับ ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
สำหรับสนามบุรีรัมย์หรือที่เราเรียกกันว่าสนามช้างนี่แหละครับผม ในครั้งนี้นะครับเป็น home race ของเรานะครับ เราได้มาทำส่งนักกีฬาแข่งขันของเราเต็ม steam ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สองร้อยห้าสิบ หรือรุ่น หกร้อย มาชิงชัยที่ home race ของเรา แหมคนไทยเราเชียร์กันนะครับ มันสุดๆรุ่น สองร้อยห้าสิบ นี่นะครับ เราเป็นที่หนึ่ง หนึ่ง สอง โอ้โห มันเป็นสิ่งที่ เราคาดว่าคิดมาแล้วว่าเราทำได้และเราก็ทำได้จริงๆนะครับเพลงชาติไทยฟังนะครับประเทศไทยรวมเนื้อเนื้อชาติเชื้อไทยโอ้โหทุกคนเฮเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะอยู่ยี่ห้อไหนนะครับมาถึงเพลงชาติไทยแล้วทุกคนยืน มาถึงรุ่น 600 ซีซี นะครับ เป็นรุ่นที่ยากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าเสือสิงห์กระทิงแรด ญี่ปุ่นขนนักกีฬาที่แม่งแบบว่า เอาว่ากะว่าขนรางวัลกลับไป แต่เจ้าโฟร์เราล่ะครับ รัชพงษ์วิไลโรจน์นะครับ พลาดท่าตอนแรกหล่นไปที่สิบเอ็ด เชื่อไหมครับภายในช่วงเวลาไม่ถึงรอบปืด ที่สองโอ้โห ทุกคนเฮกัน แต่ว่า รอบมันน้อยไปหน่อยถ้ามันแข่งแค่ยี่สิบห้ารอบ คิดว่ารัชพงษ์คงเป็นที่หนึ่งแน่นอนห่างกันไม่มากเลยนะครับแต่ก็นำความภูมิใจให้แก่ทีม A.P. Honda นะครับ A.P. Honda Racing Thailand ได้นำความภาคภูมิใจ ธงไตรรงค์ไปโบกสะบัดบนโพเดียม ท่านเนวินยังชมเลยว่าวันนี้เป็นวัน Honda เพราะว่า Honda เราทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้เป็นวัน Honda ดีใจมากครับก็อยากจะให้ทุกคนมาเชียร์ทีม A.P. Honda นะครับ A.P. Honda ต้องการเสียงเชียร์เพื่อให้ได้ไปชนะที่หนึ่ง เชียร์ Honda เชียร์ เอ พี นะครับพวกเรา